สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ รายการเดอะโพธิธรรมนะคะ ในช่วงโพธิธรรมวันนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะในวันนี้นะคะ ท่านอาจารย์วุฒิชัยก็มีธรรมะมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อาจารย์มีธรรมะอะไรคะ
ทีนี้เรื่องที่จะมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านเนี่ยได้ทำความเข้าใจก็เป็นเรื่องของบทสวดที่ได้ชื่อว่าโพชฌังคปริตร
อ๋อค่ะที่ทราบมาว่าที่เวลาเราสวดแล้วก็จะมีอานิสงส์ช่วยในการรักษาโรค จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ มีความเชื่อกันอย่างนั้น เพราะว่าในเนื้อหาของบทสวดเนี่ยก็มีความหมายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเองพร้อมกับพระสาวก
ค่ะ
เมื่อในเวลาที่ป่วยไข้อาพาธเนาะ ได้ฟังพระปริตรบทนี้แล้วเนี่ยก็มีความปลาบปลื้มในองค์ธรรมทั้ง7ซึ่งได้ถือว่าเป็นก้าวย่างแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ในโพชฌังคปริตรก็คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้7ประการ
ค่ะ
และด้วยความปลาบปลื้มในธรรมนั้นนั่นเองเนี่ยจิตจึงมีปิติปราโมทย์ในธรรมนั้น
ค่ะ
อาพาธที่เป็นอาพาธเล็กน้อยนะในอรรถกถาบอกว่า โรคที่เกี่ยวกับเลือด
ค่ะ
ทันทีที่จิตเนี่ยบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์มีสมาธิมีปิติในธรรมเนี่ย
อืม
ก็มีการเปลี่ยนเลือด
ค่ะ
ขับเลือดเสียออกนะก็เข้าใจได้ว่าใจที่ดีนั้นก็ส่งผลให้กายนั้นมีสุขภาพที่ดีไปด้วย
อืมค่ะ
โพชฌงค์นั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นเพราะว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็พระสาวกท่านได้ทบทวนองค์ธรรมแห่งการเป็นที่ตรัสรู้นะก็รู้สึกมีความปลาบปลื้มปิติในองค์ธรรมเหล่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะกล่าวได้ว่าปิติในธรรมนั้นตั้งหากล่ะเป็นการรักษาโรค
อืมค่ะ
อาจารย์อยากจะให้ทุกคนได้ลองทบทวนเนาะอาจารย์จะอ่านให้ฟังถึงบทโพชฌังคปริตรพร้อมคำแปลนะ
ค่ะ
โพชฌงโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา โพชฌงค์7ประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจัตตถาปเร วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา สมาธิสัมโพชฌงค์และอุเบกขาสัมโพชฌงค์7ประการเหล่านี้ มุนินาสัมมัทขาตา ภาวิตาพหุลีกตา เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ นี่จะเห็นว่านี่ในท่อนหนึ่งนะ
ค่ะ
ในบทที่หนึ่ง นี่เป็นคำอวยพร
ค่ะ
นะ ยกเอาคุณธรรมขึ้นมาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหากบุคคลพยายามกระทำให้มากในคุณธรรมเหล่านี้
ค่ะ
ก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน
อืมค่ะ
อันนี้ที่อยากจะให้ได้เห็นคำแปล เพราะว่าในเวลาถ้าเกิดว่าได้ไปสวดบทนี้เนาะ ให้กับท่านใดที่เราปรารถนาให้เขาหายป่วย
ค่ะ อืมค่ะ
อาจารย์ว่าน่าจะสวดคำแปลด้วย
เขาจะได้มีปิติใช่ไหมคะมีความสุขอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ คือบางครั้งเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าที่มาสวดนั้น คืออะไร ความหมายอะไรเนาะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไปของบทสวดนะ
ค่ะ
เอกสมิงสมเยนาโถ โมคคลานันจกัสสปัง คิลาเนทุกขิเตทิสวา โพชฌังเคสัตตเทสยิ ในสมัยหนึ่ง พระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะเป็นไข้ ได้รับความลำบาก จึงทรงแสดงโพชฌงค์7ประการให้ท่านทั้งสองฟัง เตจตังอภินันทิตวา โรคามุจจิงสุตังคะเน ท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดียิ่งนัก ซึ่งโพชฌังคธรรมนั้น โรคก็หายได้ในบัดดล เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อ นี่เข้าเรื่องแล้ว
ค่ะ
นะ พระมหาโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะ
ค่ะ
สองพระเถระผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้เลิศด้วยอิทธิฤทธิ์
ค่ะ
แล้วก็ท่านพระมหากัสสปะ ผู้เลิศด้วยธุดงควัตร
ค่ะ
พระเถระทั้งสองรูปนั้นเกิดอาการอาพาธ
ค่ะท่านก็ป่วยนะคะ
ป่วย
ค่ะ
เนาะ ก็ ในอรรถกถาบอกว่าท่านป่วยเป็นโรคเล็กน้อยแหละ อาจจะประมาณเป็นไข้หวัดอ่อนเพลียอะไรประมาณนี้นะ
อืม ค่ะ
เมื่อได้ฟัง องค์โพชฌงค์7ประการได้ฟังธรรม
ค่ะ
เกิดความชื่นชมยินดียิ่ง
อืมค่ะ
ถ้าฟังแล้วไม่เกิดความชื่นชมยินดีเนี่ย
ก็จะไม่หายใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่หายปิติปราโมทย์ในธรรมก็ไม่เกิด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะโพชฌงค์จะมีอานิสงส์ได้ก็ต่อเมื่อผู้ฟังได้เข้าใจฟังแล้วเนี่ยมีความปราบปลื้มปิติยินดีในธรรมนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ชื่นชมในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
อื
อย่างนั้นเนี่ยจึงจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้จริงๆล่ะ ต่อนะ
ค่ะ
เอกทาธรรมราชาปิ เคลัญเยนาภิปีริโต จุนทัตเถเรนะตังเยวะพนาเปตวานสาธรัง ในครั้งหนึ่ง องค์พระธรรมราชาเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา
ค่ะ
ก็ทรงประชวรเป็นไข้หนัก รับสั่งให้พระจุนทเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแล ถวายโดยเคารพ
อืม
สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุฒาสิฐานโส ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัย
อืม
หายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลัน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ ปะหีนาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิมเหสินัง ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้น หายแล้วไม่กลับเป็นอีก มัคคาหตกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธรรมตัง ดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้ว ถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเท
อืม
ิ นสา
สา ธุ ค่ะทีนี้ก็อยากได้ให้อาจารย์ได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะในองค์ธรรมโพชฌงค์ทั้ง7ประการนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมหรือว่าหนูเนี่ยได้ฟังแล้วจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นก็จะได้มีปิติในธรรมก็ จะได้แบบว่าเวลาได้ฟังบทโพชฌังค์แล้วก็จะได้ น้อมนำจะได้หายป่วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เหตุใด พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ได้ ตรัสรู้ได้ พระองค์ต้องทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
อย่างแรกเลย พระองค์จะต้องมีสติ
ในข้อแรกสติสัมโพชฌงค์นะคะค่ะ
ก้าวแรกใช่ ก้าวแรกแห่งการตรัสรู้คือก้าวแห่งสติ ก้าวแห่งความรู้ตัว พวกเราทั้งหลายเนี่ยบางครั้งมีชีวิตอยู่โดยขาดความรู้ตัว
ค่ะ
หลงเมามัวไปกับความไม่จริง สิ่งมายาต่างๆนานา เพราะไม่รู้ตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่จะเป็นความสำคัญก็คือ พวกเราทั้งหลายเนี่ยควรจะรู้ตัวเสียที
อืม
และวิธีการรู้ตัวก็คือเริ่มต้นจากรู้ว่าเราหายใจเข้าอยู่ เราหายใจออกอยู่ เราเห็น เราได้ยิน เราได้กลิ่น เราลิ้มรส เราสัมผัส รู้ทุกๆผัสสะที่มากระทบ นั่นเริ่มต้นจากการรู้ตัวละ
ค่ะ
นี่คือความสำคัญในก้าวแรกแห่งสติ
ค่ะ ค่ะแล้วธรรมวิจัยล่ะคะอาจารย์ในข้อที่2
ก็จะต้องทำความเข้าใจกับความจริง
ค่ะ
ต้องเข้าใจความจริง ธรรมะน่ะคือความจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพยายามทำความเข้าใจด้วยว่าเรามีสติไปเพื่ออะไร ขัดเกลาตัวเองเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
มีชีวิตเพื่ออะไร ชีวิตเนี่ยจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกธรรม ธรรมวิจัยเนี่ยคือการที่จะต้องพยายามคิดพยายามทำความเข้าใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
นั่นก็คือความจริง บุคคลเมื่อเริ่มมีสติรู้ตัวแล้วก้าวต่อไปของเขาก็คือเริ่มทำความเข้าใจกับทุกๆความจริงว่ามันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปในข้อที่3ก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องพยายาม จะต้องมีความพยายาม
ค่ะ
ความพยายามก็คือการกำหนดการภาวนา
ค่ะ
รู้ไหมว่าในขณะที่เรากำหนดต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเราไม่ภาวนาเนี่ยนะ ถ้าเราไม่พยายามเนี่ย เราจะภาวนาต่อเนื่องไม่ได้
ค่ะต้องใช้ความพยายามในการกำหนดค่ะ
ใช่ใช่ ทุกๆครั้งที่กำหนดต่อเนื่องได้นั่นก็คือวิริยะล่ะ
ค่ะ
จะต้องมีความพยายามละ
ค่ะ
ขี้เกียจไม่ได้ละ
ค่ะ
นะ ไม่อย่างนั้นจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก
ค่ะเมื่อเรามีความพยายามกำหนดอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็จะข้อ4ใช่ไหมคะอาจารย์เราก็จะมีปิติสัมโพชฌงค์
ใช่
ใช่ไหมคะยังไงคะอาจารย์
เมื่อความพยายามในการกำหนดนั้นต่อเนื่องก้าวต่อไปที่จะปรากฏก็คือปิติย่อมปรากฏ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ปิตินี่ก็เหมือนกับอาการดีใจอะเนาะ
ค่ะ
คนเมื่อกำหนดภาวนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าวิริยะนั้นมีต่อเนื่องเนาะ ปิติก็จะปรากฏทั้งกายและใจให้เกิดความปลาบปลื้มเห็นไหม
ค่ะ
เริ่มมีกลิ่นอายแห่งความสุขเกิดขึ้นในก้าวนี้แล้วล่ะ
ค่ะ แล้วปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ล่ะคะในโพชฌงค์ลำดับที่5
ปัสสัทธิเป็นสุขที่ละเอียดกว่าปิติเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ยกตัวอย่างว่า เขาใช้คำว่าเพราะปิติระงับไปปัสสัทธิจึงปรากฏ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราได้รับอะไรใหม่ๆครั้งแรกความรู้สึกครั้งแรกอาการดีใจนี่มันบวกความตื่นเต้นทางกายด้วย
ค่ะ
เพราะปิตินี่มีอาการทางกายอยู่ด้วยเนาะแต่เมื่อความตื่นเต้นนั้นระงับไปแล้วเนี่ยมันก็เหลือความสุขที่
ค่ะ
ละเอียดปราณีตยิ่งกว่า
ค่ะ
เพราะการกำหนดไม่ได้ทิ้งยังกำหนดต่อเนื่อง
ค่ะ
ปัสสัทธิจึงเป็นความสุขที่สงบและละเอียดปราณีตกว่าปิตินั่นเอง
ค่ะ แล้วก็ต่อมาลำดับที่6ก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ ค่ะอาจารย์
เพราะสุขระงับไปสมาธิจะปรากฏ
ค่ะ
ความสงบจะปรากฏ จริงๆแล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่านั่นเป็นสุดยอดของความสุขอะ
ค่ะ
นัตถิสันติปรมังสุขขังอะความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขคือความสงบที่เป็นความรู้สึกที่ละเอียดยิ่งกว่าปัสสัทธินั่นอีก
ค่ะ อืมค่ะ
พอทิ้งอารมณ์ไปปุ๊บความสงบก็ปรากฏนั่นเป็นก้าวที่6
ค่ะ
แห่งโพชฌงค์ละ
แล้วก็ก้าวสุดท้ายก้าวที่7ก็เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ค่ะอาจารย์
ใช่
อย่างไรคะอาจารย์
ก็บุคคลเนี่ยไม่สามารถถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นใดๆได้หรอก หากว่าหัวใจนั้นยังไม่เข้าถึงความสงบหรือยังหวั่นไหวอยู่
ค่ะ
หัวใจที่สามารถถอดถอนความยึดมั่นได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเข้าถึงความสงบได้แล้ว เมื่อเข้าถึงความสงบได้แล้ว เข้าถึงสมาธิได้แล้ว จึงมีเหตุผลอันสมควรว่าเขาจึงไม่ยึดมั่นหรือไม่หวั่นไหวในสิ่งใดๆ อุเบกขาจึงปรากฏ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยบรรดาพระเถระแม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยท่านก็ปล่อยวางอาพาธทั้งปวงในทันที
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่านเองก็ปล่อยวางอยู่แล้วนั่นแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการทบทวนธรรมองค์ธรรมเป็นที่ตรัสรู้นี้เนี่ย
ค่ะ
ก่อให้เกิดความปิติปราโมทย์มากขึ้น และเพราะฉะนั้นโพชฌงค์จะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจริงๆ ก็เพราะเข้าใจว่านี่เป็นก้าวย่างแห่งการตรัสรู้อย่างไร หากว่าสวดเฉยๆโดยไม่เข้าใจอะนะ ก็คงจะเป็นเพียงแค่การออกเสียงเปล่งวาจาออกมาเท่านั้นเองล่ะ
ค่ะ ก็ถ้าจะให้มีอานิสงส์เพิ่มขึ้นเวลาเราสวดเราก็ควรที่จะสวดแปลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เพื่อเพิ่มมิติของความเข้าใจในธรรม
อืมค่ะ
นะ เพื่อให้เราเข้าใจว่าองค์ธรรมเหล่านี้นั้นมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ
และอาจารย์แนะนำว่าจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น สมมุติว่าเรามีความปรารถนาที่จะให้ท่านใดที่เราเป็นห่วงใยเรารักเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วย
อืม ค่ะ
เราจะต้องให้ด้วยความรู้สึกจริง นั่นก็คือว่าเราเองก็ปลาบปลื้มในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นกัน
ค่ะ
เราก็เอาความปลาบปลื้มในธรรมนี้เนี่ย ความยินดีในธรรมนี้เนี่ยว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้ทรงผ่านก้าวย่างแห่งการตรัสรู้ทั้ง7ประการนี้
ค่ะ
พระองค์ผ่านมาก่อน เราเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นผู้ติดตามทำความเข้าใจธรรมะของพระองค์ท่าน
อืม
ก็รู้สึกว่ามีความปรารถนาที่จะเดินตามพระองค์ท่าน
ค่ะ
ดีใจแล้วก็ตั้งใจเต็มใจที่จะเดินตาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครในโลกนี้เราก็ปรารถนาให้เขาเดินตามก้าวย่างแห่งการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นกัน
ค่ะ
เราเอาความรู้สึกนี้ตั้งหากล่ะไปให้เขา เมื่อเป็นเช่นนั้นเขารับรู้ได้เนาะ
ค่ะ
เขาก็จะปลาบปลื้มในธรรมจริงๆ เมื่อเขาปลาบปลื้มในธรรมเวทนาทุกข์ใดๆที่ปรากฏแก่ใจกับเขาเขาก็ปล่อยวางได้จริง
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเช่นนั้นเนี่ยองค์ธรรมนี้บทสวดนี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์จริงๆขึ้นมา
มีอานิสงส์อย่างนี้นะคะ
ใช่ ทำจริงก็ได้จริง ทำเล่นก็ได้เล่นละ
ค่ะ
นี่แหละคือปาฏิหาริย์แห่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าละ
เราก็สามารถที่จะ ในช่วงนี้อาจารย์ก็ยังมีการสวดบทโพชฌังคปริตรเพื่อน้อมนำบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยใช่ไหมคะ
ก็ชักชวนทุกท่าน
ค่ะ
ที่รายการพุทธประทีป
ค่ะ
ที่สถานีโทรทัศน์วิทยุโลกพระพุทธศาสนา WBTV วัดยานนาวา
ค่ะ
ในเวลา 15 นาฬิกา 30 15 นาฬิกา
ค่ะ 15 นาฬิกาถึง 16:30 ค่ะ
ถึง 16 นาฬิกา30 นาทีนะ เราสวดโพชฌังคปริตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมค่ะ
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ค่ะ
เนาะก็ไปในฐานะตัวแทนชาวแปดริ้ว
ค่ะ
ที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ใช่ค่ะ
ท่านเสด็จมาที่โรงเรียนพนมรุ้งวิทยาแล้วก็บอกให้ชาวแปดริ้วเนี่ยได้สวดโพชฌังคปริตรเนี่ยถวายเป็นพระราชกุศล
อืมค่ะ
ทีมงานพุทธธรรมเราก็เลยสวดถวายทุกอาทิตย์เลย
อืมค่ะ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็ในช่วงเบรกนี้นะคะโพธิธรรมวันนี้เวลาก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงนะคะอนุโมทนากับท่านอาจารย์ด้วยนะคะที่ในวันนี้ได้มาให้ธรรมะค่ะท่านผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงถัดไปของรายการค่ะสักครู่ค่ะ